สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ผมเบิร์ดนครปฐมมาแล้วนี่ อยากจะบอกเลยว่าวันนี้นะ สุดจริงนะ สวยสวยทุกรายการนะครับ กับพระเครื่องหลวงปู่แพ้วปวโรนะครับ วันนี้นะ ได้มาแบบก็เยอะนะเออนะ แต่ไปไม่ทันหลายรายการนะครับ แต่ก็ได้รายการเด็ดๆมาเยอะอยู่นะครับนะ นี่อะไรบ้างพี่ดูคงกระพันนะ อันนี้ให้ดูก่อน teaser teaser รายการกันก่อนนี่ครับเหรียญคงกระพันชาตรี อันนี้ทอง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับนะนี่ทอง นะครับทองไม่หนานะครับทองไม่ไม่ไม่ใช่ทองพี่ไทยอันนี้ต้องแจ้งเลย นะครับถ้าทำข้างนอกก็ประมาณ หกพัน กว่าบาทนะครับ หกพันห้าร้อย นะครับอยู่ประมาณนี้ทำได้อยู่ นะครับแต่ <coughs> ผมไม่ให้ดูทองแล้วกันผมให้ดูนี่ดูพระดิ ผิวสวยจัดคงกระพันชาตรีนะนี่ จมูกนี่ โด่งเลยนะเดี๋ยวกล้อง โว้ย นะนี่ดูกล้องดูกล้อง โอ้โหดูจมูกดิเห็นไหม สวยเลย นะครับสวยเลยนี่ นะครับ ให้ดูอย่างนี้เลยดีกว่าดูผิวแดงสวยมากนะครับ ผิวแดงสวยมากนะครับนี่แล้วพินทุหลวงปู่ด้วยหมึกแห้งๆเลยนะ นะครับแล้วมีเกศาจีวรหลวงปู่นะครับแล้วก็ได้สามแปดอาสี่เจ็ดมาเพิ่มอีกองค์หนึ่งนี่ดูดิ โอ้ยลุ้งเลยเดี๋ยวเดี๋ยว มันต้องแกะ เดี๋ยวผมจะให้เห็นตัวจริงเลยว่า สวยจริงๆนะนี่ ดูดิโอ้ยลุ้งเลยอ่ะ ดิเห็นไหม แล้วมีพินทุหลวงปู่ด้วยนะครับนี่ลุ้งสวยๆโอ้โหดูไปยีดบาทเดี๋ยววันนี้มีราคาให้ นะครับนี่นะ อันนี้สามแปด บล็อกสองไม่แตกนะครับโอ้โหทองแบบทองสวยนะ พี่ดูผิวดิ ผมถึงคือบอกว่าพี่ถ้าพระพระสองไม่แตกเนี่ยผิวเขาจะสุดมากนะ ผิวเขาจะแบบ สวยจัดอะนะเดี๋ยว อืมสองไม่แตกนะครับนี่ มันต่างแค่ตรงนี้แหละมีขีดขึ้นมากับไม่มีขีดแค่นั้นแหละนะครับ เนี่ย แต่ผิวนี่เราบอกสวยจัด สวยจัดนะครับนี่เดี๋ยววันนี้มี มีแบ่งปันและที่สำคัญพี่ผมได้อะไรมานี่ อุ้ยพี่ดูผิวดิ พี่ดูผิวแล้วกัน นี่ สมัยก่อนประมูลนะแปดเก้าพันนะครับนี่ นี่ครับ นี่ดูผิวฮะ อย่างกับบัวทอบัวหลวงอะพี่ผิวยังกับบัวหลวงอะสีชมพูสวยสีม่วงอะ <coughs> ออกสีม่วง สวยมากนี่พี่ดู คือเจ้าของที่ ที่แรกอะผมยังไงก็จะไม่ยอมขายนะผมบวกราคาให้จนสุดอะจนเพดานของผมเต็มแล้วอะแต่ก็บอกว่าโอ้โหให้ผมเถอะราคานี้นะ ผมก็สู้ใจขาดเหมือนกันนะ คือผมเห็นสวยแบบเนี้ยมันอดใจไม่ไหวจริงๆพี่ดูดิแต่ละองค์ได้มาห้าองค์นะที่สวยๆดูดิ อันนี้ติดทองด้วยเห็นปะทองทอง นะครับเดี๋ยววันนี้ผมมีราคาให้แน่นอนนะครับ นะอ่ะแล้วดูนี่ครับ เสื่อไม้พยุง เสื่อไม้พยุงนะ เสื่อไม้พยุงแกะนะครับ เบอร์หนึ่งหกแปด นะอันนี้หมายเลขหนึ่งหกแปดนะ สร้างหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าตัว อันนี้เบอร์หนึ่งหกแปดนะครับนี่เลขอยู่เนี่ย นะครับ อันนี้ผมการันตีให้เลยเป็นหนึ่งหกแปดนะครับนี่หนึ่งนะครับหกแปดนี่เห็นไหม เลขหนึ่งเลขหกเลขแปดนี่ นะครับสุดจัด นะสุดจัดพีคพีค ไม่ต้องพีคตอนนี้ที่วัดผมเห็นมี ไม่เอ่ยชื่อนะผู้มี นะครับบารมีในวัดเนี่ยแหละนะครับนะเซียนเซียนพระรุ่นบุกเบิกเลยก็มีตัวหนึ่งฮะเปิดสามหมื่นห้านะครับนี่เดี๋ยวผมจะมีราคาแบบพิเศษให้อ่าเพราะผมอยู่ข้างนอกนี่ไงมองเห็นชัดแล้วหนึ่งหกแปด นะครับนี่เดี๋ยวผมให้ราคาพิเศษนะครับเฮ้ย แล้วก็นี่ครับ เหรียญมั่งมีสีสุขโอ้โหจะได้เหรียญนี้นะ เนี่ย <coughs> ผมถึงบอกว่าพระเนี่ยเวลาเลี่ยมระวังให้ดีคือแตก เนี่ยมีทั้งรอยจานนะโอ้โหแล้วโค้ดชัดจัดเลยผิว ดูดิมองยังรู้แล้วผิวเคยสวยมาก่อน นะครับโอ้โห กรอบทองกรอบแตกเดี๋ยวให้ราคาพิเศษเอาไปเลี่ยมเอาไปเลี่ยมใหม่ มา เริ่มรายการแรก นะ เริ่มรายการแรกเลยนะครับนี่เลย ยันส่วนเก้าเก้า ยันส่วนเก้าเก้าชุดกรรมการหมายเลขหนึ่งหกแปด โอ้นี่ เลขลกหกซิ่วนะรวยทางเดียว รวยอย่างเดียวรวยแล้วรวยอีกนี่ครับ <coughs> ออกจากวัด เจ้าของมือแรกปามูลไปหกหมื่น นี่ นะครับ นะ นะครับเศรษฐีใจบุญประมูลไปหกหมื่น นะครับ เลขหนึ่งหกแปด รู้ๆกันอยู่เลขนี้สุดจริงนะ ในบรรดาศาสตร์เลขนี่ หนึ่งหกแปดนี่เป็นอะไรที่สุดสุดจริงๆนะครับนี่ ชุดกรรมการหมายเลขหนึ่งหกแปดนะเนื้อเงินนี่ครับ สวยๆทุกองค์เนื้อละวะ นะกรรมการ ยันส่วนเก้าเก้าจะมีสี่เนื้อนะเงินนวะฝาบาททองแดงนี่ครับเนื้อทองฝาบาทเห็นไหมหนึ่งหกแปด และก็เนื้อทองแดง นี่เอางี้ดีกว่าวันนี้นะ ใครเห็นก่อนจัดไปเลยผมให้ก่อนนะ ผมเอาแค่สองหมื่นห้าพันบาท นะ ผมเอาแค่สองหมื่นห้าพันบาทเออ ชอบก็จัด เจอแบบนี้ไม่ต้องประหยัดแล้วเอา สองหมื่นห้าพัน บาทนี่ครับผมจัดให้ นะอ่ะหนึ่งหกแปดอีกแล้วนะเสือไม้พยุงแกะวัดลังหมัน นะ นี่ครับเอ่ออันนี้น่าจะปีห้าสามห้าห้าสามนะ นะครับถ้าผมจำไม่ผิดเลยนะนี่ สร้างหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าตัว นะครับวันนี้นะ เอาเท่าไหร่ดี ไม่ต้องเอาราคาที่เขาเปิดกันนะผมเอาราคาที่ผมได้มา ผมได้มาไม่แพงผมเปิดแบ่งราคาแบ่งปัน เอาหมื่นห้าพันบาทเอาดิเออใครเห็นก็ต้องคว้าแหละนะครับนี่ครับ เอาหนึ่งหมื่นห้าพันบาทนะเสือไม้พยุงแก่วัดลังหมันเบอร์ปีห้าสามหนึ่งหกแปด นะครับนี่ครับโหบอกเลยของดีวันนี้ผมจัด เหรียญพระเพียบรุ่นแรกปีสามแปด เนื้อทองแดงผิวยังสวยๆ สอบไม่แตกนะเออนะครับนี่ครับ แต่ผิวนี่โหด นะครับเลี่ยมทองนี่ก็ โอ้โห ทองนี่ก็ถ้าเราเลี่ยมเองก็ต้องมีแปดเก้าพันเนาะถ้า ต้องมีทองสมัยนี้ หมื่นห้าพันห้าร้อย บาท เอาแค่นี้พอ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยบาทคือพระก็สวยขนาดเนี้ย กับราคานี้คือไม่รู้จะพูดยังไงนะ องค์นี้เอาไป หกพัน อันนี้สอแตกด้วยเอา หกพัน นะ เหรียญใบขี้เหล็กสุดยอดตำนานความนิยมตลอดกาล องค์นี้ผิวลุ้งกระจุยกระจายและมีพินทุรูปดูความสวยครับ ความสวยนี่ไม่ต้องพูดถึง นะลุงๆเลยนี่ ผมให้ดูอย่างนี้เลยทำไมพี่เบิร์ดไม่ส่องกล้องผมชอบให้ดูอย่างเงี้ยคือเราจะเห็นภาพรวมนะครับนี่ เห็นไหม มีพินทุเอา สองหมื่นแปดพัน บาทนะครับ สองหมื่นแปดพัน นี่อ่าใครอยากได้แบบธรรมดา เอาองค์นี้ไป นี่ครับเต็มห่วงนะทั้งคู่นะลืมแจ้งนี่เห็นไหม เปลือยๆอย่างงี้ที่ผมไม่เรียกผมก็จะให้ดูไงดูง่ายเนี่ยพระพระแท้เนี่ย พระแท้เนี่ยดูง่าย นี่จากกี่องค์ก็เหมือนกันเห็นไหมเออนี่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  เห็นไหมเขาจะมี นี่ตะไบเต็มทั้งคู่นะครับนี่ นี่เห็นไหมเส้นสองขอบจะต้องมีเหมือนกันนี่ ที่เขาเรียกกันเส้นสองขอบนะครับ จะโยง แล้วสังเกตนะพี่สังเกตกัน ตรงนี้มันจะเป็นบางๆเห็นไหมสองขอบปื๊ด มันจะเป็นบางๆนี่เห็นไหมเนี่ยเนี่ย พาแท้มันจะเหมือนกันนี่เห็นไหม ดูง่ายถ้าเราดูทุกวันทุกวันนะครับแต่ไม่อยากให้ดูเยอะไม่บอกเยอะบอกเยอะบอกเยอะเราชอบไปทำเกกัน องค์นี้สองหมื่นแปด องค์นี้ไม่มีพินโทไม่มีอะไรแต่สวยเอาสองหมื่นสี่พันบาท เอาอะไรหล่นตกเอาสองหมื่นสี่พันบาทขอสามแปดหล่น นะครับนี่นะ อ่ะ อันนี้ ครึ่งห่วง แต่จมูกโคตรสวยเลย ดูดิ จมูกดูสันเป็นครม นี่ถ้าเต็มห่วงเหรียญนี้ก็ต้องมีโอ้สามหมื่นห้า ผิวอย่างนี้นะจมูกอย่างนี้นะ สวยนะอันนี้ครึ่งห่วงนะครับนี่ นะครับอันนี้ครึ่งห่วง เอาหนึ่งหมื่นสองพันบาทพอพร้อมเลี่ยมเงินให้ด้วยเออหมื่นสองพันบาทใครงบน้อยครึ่งห่วงก็ได้นะนะครับบล็อกนะครับบล็อกเต็มห่วงครึ่งห่วงก็เหมือนสอแตกสอไม่แตกนั่นแหละนะครับ อ่ะสมเด็จเก้าเก้าหลวงปู่แพ้ว <laughs> คือ คือเอางี้ดีกว่า คือพระก็พันแหละ นะกรอบอีกพันสอง ผมเอาพันห้าพอเนี่ยให้ไปหมดนี่เลยหนึ่งพันห้าร้อยบาทนะครับนี่ โหกรอบเงินร้านพี่ไทยนะผมบอกก่อนสุด พันห้าร้อยบาทคงกระพันชาตรี อันนี้เอา เอาอย่างนี้ดีกว่า เอาสองหมื่นเจ็ดพันบาทพอพร้อมกรอบทองด้วย สองหมื่นเจ็ดพันบาทครับเลี่ยมนี่ก็หลายตังค์แล้วนะกรอบเนี่ยเออ คือพี่สองหมื่นเจ็ดพี่ได้พระโคตรสวยเลยนี่แดงแป๊ดเลยนะ นะครับ อันนี้ผมแจ้งเลย ที่เป็นดำๆเนี่ยเป็นเรื่องปกติของรุ่นนี้เขานะครับนี่ให้ดูส่องไปเลยเพราะว่ารุ่นนี้ใช้ชนวนมวลสารในการสร้างเยอะมากนี่ ดูดิ เห็นไหมมันจะเป็นดำๆอะไรเงี้ย คือชนวนมวลสารนะครับถ้าใครศึกษารุ่นนี้จะรู้ดีนะครับนี่นะ เออเราต้องมีอย่างนี้นะครับ สองหมื่น เจ็ดพันบาท องค์นี้ เอาไวๆเลย เก้าพัน เอา เก้าพันห้าร้อย พอเอาดิ แค่ทองก็คุ้มแล้วทองเนี่ยพี่ไปทำไม่ได้หรอก เก้าพัน นะอยากรู้ทองแท้ป่ะล่ะพี่ดูการแฝงแล้วกันดิ แฝงจนห่วงจะขาดอยู่แล้วนี่ แฝงแบบห่วงนี่จะขาดแล้วเห็นไหม เห็นไหม นี่ เฮ้ยเราสามารถรู้เปอร์เซ็นต์ใช่ไหมนี่ตรงนี้ เดี๋ยวรู้เลยกี่เปอร์เซ็นต์ ส่วนตัวผมว่าหกสิบห้าขึ้นนะ โอ้ยแปดสิบ บ้าไปแล้ว โอ้โหทองแปดสิบด้วย ทองแปดสิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วเปิด เก้าพันห้าร้อย บ้าไปแล้ว โอ้โห ไปทำเองก็หมื่นกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะทองตอนนี้บาทละห้าหมื่นกว่าด้วยโอ้โห หมื่นหมื่นต้นทำไม่ได้อ่ะโอ้โหผมผมเดาว่าทองหกห้าบ้าเลยตาตัวเองไม่ดีทองแปดสิบห้าจริงๆมันน่าจะเอะใจแล้วเนี่ยห่วงแล้วนะเนี่ยดิ ดูห่วงดิ แขวนจนห่วงยืดอ่ะ ไม่ใช่ห่วงโป่งนะห่วงตันนี่แหละแต่ว่าเขาแขวนจนห่วงนี่ยืดเลยอ่ะ อุ้ยทองแปดสิบห้าด้วยอ่ะอุ้ยดูดิโอ้โหดูดิเขาแขวนแบบยืดหมดเลยเนี่ย โอ้โห รู้งี้ดูตรงห่วงก่อนดีกว่าโหเปิดราคาหลุดเลย ไม่เป็นไรนะครับให้ไปแต่ว่าพี่ก็ต้องไปเลี่ยมใหม่นะให้เขาทองร้านทองมาทำใหม่ดีๆหน่อย นะ หรือถ้าไปยุบก็เลี่ยมใหม่เลยยังได้เลยดูดิแตกนี้นะมันแตก เอา เก้าพันห้าร้อย นะโอ้โหกำไรห้าร้อยแทนที่จะได้กำไรสักพันเปิดหมื่นยังได้เลยโอ้โหทองแปดสิบด้วย นี่เบอร์หกเก้าหกสร้างน้อยสามร้อยสามสิบสามเหรียญ เหรียญแม่นางขวักหลวงปู่แพ้วนะครับปีห้าห้าวัดลังหมัน เนื้อทองฝาบาทสร้างแค่ สามร้อยสามสิบสามเหรียญนี่สร้างน้อยมากนะผมบอกก่อนนะครับ เบอร์เก้าสิบหกด้วยเลขเกี่ยวเงินเกี่ยวทอง เอางี้ดีกว่าผมขอแค่ สองพันห้าร้อย บาท นะ สองพันห้าร้อย บาทเอาแค่นี้พอนี่เบอร์เก้าสิบหกหาที่ไหน เจริญพรบน จมูกโดน เสียดายเลย พระสวยอย่างนี้หมื่นสองได้เลยนะเนี่ยเอางี้ดีกว่าจมูกโดนเลยผมให้พี่ดูก่อนนะ ให้ดูกันไปก่อนนี่ว่าโดนจริงๆถ้ามองอย่างนี้ไม่ค่อยเห็นแต่มาโดนเนี่ยเห็น ผมเอาเจ็ดพันพอถ้าใครรับได้ อืม อันนี้สำหรับพระเถรานุเถระที่มาร่วมงานหลวงปู่เท่านั้นนี่ที่ระลึกอายุร้อยปี เนื้อกระไหลทอง อันนี้หายาก อันนี้หายากแน่นะครับ อันนี้หายากบอกเลยนี่ครับ รูปหล่อหลวงปู่ นะครับอายุร้อยปีนี่ครับนี่ เนื้อกระไหลทองนี่แจกเฉพาะเถรานุเถระที่มาร่วมงานมุทิตาหลวงปู่ เห็นไหมจะตองว่าพิเศษนี่แล้วสวยมากเนื้อกระไหลทอง สวยไหมล่ะสร้างน้อยนะ อันนี้สร้างน้อยสร้างน้อยมากๆด้วยนะครับ นะ ผมเอา สามพันห้าร้อย พอนี่ครับสวยนะยังกระทองคำเลยนะเป็นเนื้อกระไหลทอง สามพันห้าร้อย นะครับ แล้วก็มั่งมีสีสุขนะครับนี่เนื้อทองฝาบาทกล่องเดิมๆ ผิวสวยๆใสๆนี่ โอ้แต่ข้างหลังนี่สวยเลยนะข้างหลังนี่ไซส์ทองอลามนะ ข้างหน้ามันจะจางๆหน่อยเอางี้ดีกว่าผมขอ ห้าพัน พอเหรียญนี้ นะ ห้าพัน นะครับ องค์นี้ นี่ฉลองพระประธานหนึ่งใน เจ็ดร้อยเหรียญนะจริงๆอะสร้าง ไอ้แปดร้อยนะสร้างสร้างสร้างเก้าร้อยเก้าสิบเก้า สองร้อยเหรียญเนี่ยเอาไป ทำเป็น ลงยา แจกนะครับ คือหนึ่งถึงเหรียญที่หนึ่งถึงสองร้อยเนี่ยลงยาแล้วก็สองร้อยหนึ่งถึงเก้าเก้าเก้าเนี่ยนะครับเป็นเนื้ออย่างนี้เลยอัลปาก้านะ ไม่ค่อยเจอนี่มีหมายเลขด้วยสี่สามสี่สามเห็นไหมเลขสวยด้วย ผมเอา สามพัน บาท พอพร้อมกล่องเดิม เอา สามพัน นี่ครับเหรียญฉลองพระประธานนะครับ นี่ได้มาสองเหรียญหายไปนานแล้วเนื้อทองฝาบาทผมไม่ไม่เจอนานเลยนะสองหกเก้าหกเลขสวยนี่ครับ นะแล้วก็นี่ครับหมายเลข หูย หูนี่ถ้าสองสองสี่สี่นี่ไม่ขายเลยเนี่ยทะเบียนรถ สองสองห้าสี่เลขสวยทั้งคู่นะ เอาเหรียญละพันหกพอหนึ่งพันหกร้อยบาทใครชอบจัดมา เนื้อทองฝาบาท เนื้อนวะผมได้มานะนี่ไม่ค่อยเจอ นวะเคยแพงสุด สี่พัน นะ เอฟ ซี ตัวจริงก็ต้องทราบราคานี่ ผมไม่เอาเหรียญละ สี่พัน วันนี้ ผมเอาเหรียญละนะได้มาไม่แพงผมเปิดไม่แพง เอาเหรียญละ สองพันห้าร้อย บาทพอ มีสององค์มีแค่นี้นะ เรื่องสมณศักดิ์เนื้อนวะและหาโคตรยากเลยเอา สองพันห้าร้อย พอนี่ครับได้มา สองพันสามร้อย แบ่งแบ่งกันไปเอาเหรียญละ สองพันห้าร้อย บาทนะครับนี่ให้ เอฟ ซี ไป แล้วก็นี่ครับที่ทุกคนรอคอยนี่ มือสั่นอะสวยจัดอะคือเวลาเราเจออะไรสวยๆแล้วมันถูกใจเราจะมือจะสั่นๆหน่อย นี่สีเขียว เขียวอมทองนะนี่สวยเห็นไหม อันนี้สวยแต่สวยไม่สุดเอา หนึ่งพันห้าร้อย บาทพอองค์นี้ ตามมาด้วยองค์นี้ครับสวยแบบ นี่ นะสวยเลย นี่ครับ อันนี้ก็เอา หนึ่งพันห้าร้อย พอแต่ก็ยังสวยไม่สุด เดี๋ยวดูของดี ของดีอยู่คือสามเหรียญเนี่ยโอ้โห คือได้ไปนะเอาไปเลี่ยมเงินให้สวยเลยนะพี่ เออ ขอโทษนะแป๊บนึง นี่ คือ คือเลนส์อะ เฟรมภาพอะ มันไม่สามารถที่จะเอาความสวยที่ผมเห็นด้วยตาเปล่าเนี่ยออกมาได้ แต่ผมบอกเลยนะ โคตรสวย ผมอยากให้พี่เห็นภาพที่ผมเห็นจังเลยไม่ใช่เห็นจากจอเนี่ย มันทำไม่มันถ่ายไม่สวยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันจะมีวิธีไหนที่จะทำให้ผมเดี๋ยวเดี๋ยวนะทำแล้ว คือผมอยากถ่ายแล้วให้พี่เห็นจริงๆนะ ว่าสวยจริงๆนะครับ เดี๋ยวนะแป๊บนะ คือแบบผิวสวยเดิมอะ เอางี้ดีกว่า ถ้าไม่สวยอย่างอย่างที่ผมพูดอะ ผมรับคืนเลย แต่ผมบอกเลยว่าตัวจริงสวยกว่าที่ที่ผมกำลังให้พี่ดูเนี่ยคือสวยมากเลยอะเออ เหรียญนี้เอาสามพัน เหรียญนี้เอาสามพันแต่ผมบอกเลยว่าตัวจริงเนี่ยโคตรสวยอะ คือพระเนี่ยเขาสวยเดิมผิวเดิมเนี่ยมันก็เลยแบบเวลาเราถ่ายเนี่ยมันก็เลยมองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่แต่บอก เนี่ย พี่ดูความใสของผิวดิเห็นปะ ถ้าเป็นหยกนี่ก็คือโอ้โหหยกเกรดแบบดีเลยอะนะเอออย่างนี้ดีกว่าอันนี้เอาสามพัน ให้พี่เชื่อผมเลยว่าสวยจริงๆนะ ไม่สวยแบบเอ้ยเบิร์ดไม่สวยอย่างพูดเลยเอาคืนมา ผมรับคืนราคาเดิมและองค์นี้ก็เหมือนกันนี่มีความเป็นสีทองด้วยนะนี่ นี่เห็นไหม โอ้โห สมัยก่อนนะแปดเก้าพันนะ เกินนี้ด้วยนะครับนี่ อันนี้ก็เอาสามพันสวยจริงสามเหรียญเนี่ยผมการันตีให้อะ นี่ พี่ดูผิว คือตัวจริงอย่างนั้นจริงๆถ้าพี่ได้ไปแล้วพี่แบบโอ้โหเบิร์ดเอ้ยจริงอย่างเบิร์ดว่าว่ะ นี่ก็เอาสามพันเนี่ยมีสามเหรียญเก้าพันบาท เออสามเหรียญในเก้าพันบาทเจ้าของจะไม่ขายเลยนะผมแค่เป็นชั่วโมงอ่ะ ผมต้องซื้อหลายๆอย่างอ่ะแล้วผมบอกพี่ขายเพิ่มๆเนี่ยผมซื้อเยอะแล้วพอถึงแบบตัดใจอ่ะ องค์นี้แบบโอ้โหไม่ค่อยสวยอ่ะบอกเลยไม่สวยเท่าไหร่นะพี่ดูผิวแล้วกันนะมันถามว่าสวยไหมก็ ก็แบบเป็นศิลปะก็สวยอีกอย่างนะแต่แบบผิวเขาไม่ได้สด จี๊ดจ๊าดอะไรขนาดนั้น เหรียญเนี้ย เอาแปดร้อยพอเออเนี่ยผมขายตามสภาพตามทุนที่ผมมานะอันนี้เอาแปดร้อย แต่เชื่อผมเลยว่าสวยจริงๆสามเหรียญเมื่อกี้ผมกล้าพูดอย่างนี้อ่ะเบี้ยแก้ใครไม่ทันนะ ผมไปขอได้มาสิบลูก และก็ไม่มีแล้วหมด มีคนไม่ทันเยอะมากเลยเบี้ยแก้นะที่ผมลง อี พี ล่าสุดไป นะครับก็ขออภัยมันไม่ได้จริงๆนะพี่นะถ้า ผมก็อยากขายนะได้อะไม่มีแล้วอะนะ อันนี้ตัวมันจะเล็กเล็กหน่อยอะคือ ใหญ่ๆผมคัดมาจนหมดแล้วเอางี้ดีกว่าเออเนี่ย นะเล็กมีไม่กี่ตัวนะเอาจริง มีเนี่ยสี่ตัวเนี่ยเล็กๆหน่อยนะครับแต่ก็ไม่ได้เล็กอะไรมากมาย ผมว่าเล็กซีดีสำหรับผมนะแขวนกุญแจรถนะไม่ได้ไม่ได้พูดเข้าข้างตัวเองนะแขวนกุญแจรถมันจะไม่หนักเกินไปเพราะกุญแจรถคนเรามันก็หนักพอแล้วใช่ไหม เออเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวผมเอากุญแจให้ผมของผมให้ดู เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมต้องไปเป็นกรรมการตัดสินพระเครื่องที่ เอ่อหัวหินนะครับจริงๆตัดสินพระลืนนะเสาร์อาทิตย์แต่ว่าผมเดินทางพรุ่งนี้ตอนเย็นๆนะครับเข้าพักที่โรงแรม นะครับพรุ่งนี้ใครไปหัวหินไปเจอกันได้นะเนี่ย คือกุญแจรถคนเรามันก็หนักพอแล้วใช่ไหมกุญแจรถกุญแจบ้านเนี่ย เนี่ยพรุ่งนี้ผมก็ต้องเอาติดไป ถามว่าพี่เบิร์ตแล้วพี่เบิร์ตใส่ไปเลยดีกว่าเดี๋ยวลืม ผมเคยมีนะแต่ว่าลูกค้าผมไปต่างจังหวัดลูกค้าขอเช่าจากผมเลย อยากได้เขาบอกอยากได้เบี้ยแก้นะเอาที่พี่เบิร์ตนี่แหละนะ พี่เบิร์ตแฝงแสดงว่าต้องดีเออ ทีหลังจะแฝงสักร้อยลูก แฝนแฝนอะไรนะแฝนไว้รอขายเหรอ นี่ของผมได้แล้วใส่ไปแล้วเอาลูกเล็กด้วยลูกเล็กสุดด้วย ผมไม่ไม่หนักเกินไปนะ หนักเกินในหูกางเกงจะขาดหมดแล้วนะครับ บางคนถามทำไมกุญแจรถชอบแขวนเอวกัน นะ โชว์เหรอไม่ได้โชว์ มันมองง่าย ไม่ได้โชว์หรอกมันหาง่ายดีจะไม่ไว้ไหนไว้ในกระเป๋าล้วงไปล้วงมา แล้วรถสมัยนี้มันมันไม่ต้องอะไรนะเอากุญแจเสียบใช่ไหมมันแค่เดินเข้าไปแล้วกด ประตูเปิดมันก็เปิดได้แล้วนะครับในรัศมีเออเนี่ย นะครับ <laughs> แค่นั้นเองไม่มีอะไร นะอ่ะมาเบี้ยแก้ผมแบ่งเอาเหลือเก้าลูกแล้วเรียบร้อยเลย <laughs> ลูกค้าบอกไอ้เบิร์ดไอ้ยิงน้อยๆอยู่เกี้ยเอาไปเหลือเก้าลูกเลยจะทันไหมเนี่ยนะไม่ทันก็ขออภัยด้วยนะพี่นะ เอาลูกละห้าร้อยเท่าเดิมจบ หมดก็คือหมดเลยนะพี่นะขออภัยไม่มีแล้ว นะครับเออมานะครับวันนี้เอาราคานี้อ่ะแล้วผมมีพิเศษให้ เจริญพรบนผิว เนื้อทองฝาบาทโหจริงๆฝาบาทนี่เป็นพันเนื้อที่หายากเลยนะ มันมีอยู่องค์ปะที่ล้าวเหมือนผมเห็นแวบๆ องค์ไหนไม่รู้จำไม่ได้แล้ว หรืออาจจะไม่ล้าว จำไม่ได้ตรงไหนวะ หรือคนละเหรียญเอายังไม่ขายเลยก่อน เอางี้ดีกว่าล้าวไม่ล้าวไม่รู้ สามเหรียญเนี่ย เอาห้าพันพอเออเอาห้าพันเนี่ยให้ไปเลย เออจะทำบุญบ้านแล้วหาสมทบทุนหน่อยช่วงนี้ <laughs> นะครับอ่ะแค่นี้ละกันนะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับท่านใดชื่นชอบรายการไหนแคปรูปแอดมาทางบ้านเขียวได้เลยพี่ไม่ต้องโทรหานะช้ากว่าผมจะตื่นเก้าโมง แปดโมง เก้าโมงนู่นนะครับพี่เสียสิทธิ์แน่นอนนะนะครับอ่ะบางคนยังแอดไม่เป็นพี่อย่างนี้ดีกว่านี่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 เข้ามาปั๊บผมผมคนรักลูกเมีย กดเข้ามานี่ครับไลน์ปั๊บเข้าไปเลยมันจะขึ้นอย่างนี้อย่าไปสนใจมัน นี่กดที่ตัวนี้ นี่ปั๊บมันจะขึ้นอย่างนี้ใช่ไหมเนี่ย แล้วก็เนี่ยหนึ่งสองสาม พี่กดอันที่สามปั๊บเนี่ยเป็นรูปคนบวกโอ้ มันจะขึ้นอย่างนี้ใช่ไหม อ้าว ไม่ใช่แล้ว มันจะเป็นรูปคนบวกเห็นไหมหนึ่งสองสามเนี่ย กดไอ้ที่รูปคนบวกเนี่ยพี่กดให้ติดนะปั๊บเออมันจะขึ้นอย่างนี้แล้วกดค้นหา แล้วพี่เนี่ยมันจะขึ้น ไลน์ ไอ ดี ใช่ไหมพี่ติ๊กมาที่หมายเลขโทรศัพท์มาติ๊กให้ได้นะให้เป็นเขียวๆอ่ะ โทรศัพท์ผมเป็นอะไรวะ นี่แล้วใส่เบอร์ผมเลยศูนย์ แปด ห้า สาม เก้า สาม ศูนย์ สาม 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 แล้วกดค้นหาเนี่ยมันจะ ศูนย์ แปด ห้า สาม เก้า สาม ศูนย์ สาม สาม สามแล้วกดค้นหา เนี่ยมันจะขึ้นพี่ทักเลย นะชอบรายการไหนแคปแคปแล้วก็ส่งอ่ะปิดรายการนี้เบิร์ดปิดรายการนี้ไว้นะครับแล้วก็เดี๋ยวรอผมกลับติดต่อกลับอีกทีหนึ่งนะครับผมนะถ้าพี่แคปส่งมายิ่งไวเท่าไหร่พี่มีโอกาสได้ส่งนะบางท่านบอกพี่เบิร์ดผมลงแต่ตีสี่แล้วเนี่ยอุตส่าห์ดูตั้งแต่ตีสี่แล้วแคปส่งแทบไม่ทันอีกพี่อย่าลืมนะผมลงคลิปประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองเนี่ย บางทีตีสามลูกค้าทักไปแล้วลูกค้าปิดแต่ตีสามแล้ว ลูกค้าใหม่ส่วนมากไม่ทันนะครับเพราะว่ามันยังไม่เข้าใจวิธีแต่ลูกค้าเก่า เอฟ ซี เก่าๆเนี่ยโหบอกเลยเจนวิชาเลยนะไม่รู้ละมันตื่นไม่ตื่นแคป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 ส่ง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 ให้มันไปนั่นแหละนะครับ <laughs> นะครับอ้าววันนี้ก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะทุกการคอมเมนต์ของพี่นะครับมีประโยชน์ต่อผมแน่นอนนะผมอ่านทั้งหมดนะครับผมนะ ยินดีทุกคำติชมนะแนะนำกันได้ว่าเอ้ยยังไงยังไงดีนะครับอะไรยังไงแนะนำได้หมดนะครับยินดีรับฟังนะครับอ่าวันนี้ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ อี พี หน้าจะมีอะไรมาแบ่งปัน ให้ศึกษาและสะสมอีกก็ฝากติดตามด้วยนะครับส่วน อี พี นี้สวัสดีครับ